วันนี้พามาเที่ยวชมตลาดมะพร้าว คนคึกคักมาก ของก็เยอะคนก็เยอะคึกคักมาก แต่วันนี้ ผมจะมาหาอุปกรณ์แคมปิ้งหน่อย ช่วงบ่ายมีนัดจะไป แคมปิ้งกับเพื่อนตกปลาเล็กๆนอนเต็นท์ อุปกรณ์ยังไม่ครบเดี๋ยวมาเดินหาหน่อย ดูซิว่าจะมีไหมนะครับเดี๋ยว ติดตามกันครับ เมื่อก่อนสองฝั่งนี้จะมีของวางขายเต็ม ครับตรงนี้ซ้ายมือนี่เป็น ทางเข้าวัด ครับก็เลยมีการจัด จัดการนะให้การผู้ที่จะมาธุระ ที่วัดเข้าออกสะดวกนะครับก็เลยย้ายมานะหน้าวัดจะไม่มีวางขายสินค้านะครับจะมีอยู่ ฝั่งตรงข้ามก็โอเคกันดีครับเป็นระเบียบ ดีครับไม่รบกวน ผู้อื่นที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับตลาดนัดครับ นี่เป็นมุม เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆนะครับเรามาดูกันว่า เราจะมีตัวไหนที่ พอที่จะ จับจ่ายเอาไปใช้งานบ้างหรือเปล่า เห็นพวกถ้วยชามพวกอะไรต่างๆหาชุดกาแฟแล้วชุด ตรงนี้เป็นร้านขายหมวก ครับ ท่านชมเอาเองครับ หลากหลายรูปแบบหลากหลายราคาให้เลือก หยิบใช้นะครับราคาไม่แพงนะครับ คงจะหลักหลักสิบเนี่ยยี่สิบบาทกองนี้นะครับ เจ้าของยกนิ้วมายี่สิบบาท กองอื่นก็คงจะราคาไม่ ไม่ต่างกัน ถ้าแขวนแขวนสูงหน่อยก็อาจจะราคาสี่ห้าสิบบาทหกสิบบาท โอเคมีหมวกเนาะ โอเคเดินเรื่อยๆดีกว่าเสื้อผ้า สามตัวนะครับอ่าสามตัวร้อยตัวละสี่สิบกางเกงก็สี่สิบ นี่ยี่สิบบาทเลือกไปตามสบายพกตังมา ร้อยสองร้อยนี่ได้หลายถุงแน่นอน ข้ามมาฝั่งนี้เป็นร้าน ที่ลุงชอบเข้าประจำเหมือนกันนะครับมีของหลากหลาย ด้านในนู้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูมีอะไรบ้างด้านนอกนี้อีกร้านหนึ่ง แต่ด้านในนะก็เป็นอีกร้านหนึ่งของเขาเยอะมากครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน โอเคเข้ามาข้างในมีอะไรบ้างอ่านี่มีของของเด็กเล่นเด็กๆชอบ เด็กชอบเลยมานั่งไม่เบื่อเลยครึ่งวัน ชอบ เด็ก ก็ยังเป็นโซนของเด็กเล่นอยู่นะ ทั้งอยู่นอกกล่องทั้งอยู่ในกล่องครับโอ้โห เลือกกันเยอะแยะมากมาย อันนี้เป็นแว่นตา ต่างๆนะครับตาดีได้ตาร้ายเสียแว่นตาต่อด้วยตุ๊กตาฝั่งนู้น อันนี้ก็ยังเป็นแว่นตาอยู่ครับ ผมก็ มาได้แว่นตาจากแถวนี้ไปหลายอันแล้วนะครับไปใช้ ที่ใส่อยู่นี่ก็ อาจจะ ใช่จำไม่ได้แล้วนะครับซื้อมาหลายที่หลายอัน ของเล่นนะราคาชิ้นใหญ่ๆหน่อยกองพื้น ไม้แขวนเสื้อ ไอ้น่าสนนะครับซื้อไปแขวนเสื้อทริปเดี๋ยวผมจะหาไปสักสองสามอันแขวนเสื้อหนัง เสื้อกาด ต้องใช้ไม้แขวนเสื้อพวกนี้นะครับ ถึงจะเอาอยู่น้ำหนักมันเยอะครับ สุดท้ายนะครับรายการแรกวันนี้อะไรกันที่สองแล้วเมื่อกี้ซื้อเสื้อให้ลูกสองสามตัว ก็เป็นไม้แขวน สามชิ้นเจ็ดสิบบาท ราคา ก็ไม่ถูกมากนักแต่ว่ามันแข็งแรงเรื่องของแข็งแรงเอาไปแขวนเสื้อขาดนะครับ โอเคไปต่อ ออกจากร้านแรกมาแล้วนะครับ เอ่อ เดินต่อ ครับตรงนี้น่าจะไม่ไปละวน วนไป แยกแรก แยกแรกเดี๋ยวถ้าเลี้ยวขวาก็จะมีอุปกรณ์บอกหม้อเลี้ยวซ้ายอยู่มีเหมือนกันจะอยู่ไกลหน่อยนะครับ เป็นว่า เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายก่อนแล้วกันเพราะคนค่อนข้างจะเยอะมาก มีน้องๆมา เรียอะไรเงินบริจาคทำกิจกรรมอะไรเยอะแยะครับ โอเค เสื้อผ้าต่อ เดี๋ยวฝั่งนู้นเราค่อยถ่ายเวียนรอบนึงดีกว่าภาพจะได้ไม่สายไปสายมาเนาะ เดินเร็วนิดนึง นาฬิกงนาฬิกา เครื่องเงินเครื่องทอง ใช้ความชำนาญเอาเอง ครับของเล่นเด็ก รถ โมเดล อ่านี่อุปกรณ์ เครื่องครัวเดี๋ยวเราหยุดตรงนี้กันสักพักหนึ่งมีอะไรน่าสนใจบ้าง ยังไม่เจอยังไม่เจอ ก็ชมกาแฟไปหาร้านต่อไปครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับดูไปเรื่อยๆ ถ้าตาลายท่านผู้ชมตาลายก็พักก่อนนะครับสินค้ามันเยอะมาก อยากอยากไปดูร้านต่อไป โอเคเดินมา จนเห็นสะพาน รถข้ามข้างหน้าแล้ว อุปกรณ์เครื่องครัวน่าจะไม่มีแล้วคนแออัดข้างหน้าทางมันแคบเดี๋ยวจะวนกลับ กลับไปดูอีกฝั่ง ดูอีกฝั่ง สะดุดที่ชุดกาแฟชุดนี้ ไม่รู้กี่บาทยังไม่ได้ถาม มีสามใบ ที่รองมีสี่ ไอ้สี่หรือห้าเนี่ยที่รองมีห้า แต่แก้วมันมีสาม ไว้กันแตกสองเลย หายไปไหนสองไม่ทราบ ลองถามราคาดู ถามราคามันแล้วเดี๋ยวสามชุดนี้ ตั้งไว้ที่ร้อยยี่ ไม่รวมนู้นนะถ้ารวมนู้นนะอาจจะเพิ่มนิดหน่อย แก้วไม่มี สนใจเดี๋ยวค่อยวกมาดูอีกที ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ ว่าไง นี่โคเรียเมื่อกี้ไชน่า สวยดีนะไม่มีที่รอง แต่ว่าชิ้นใหญ่ เดี๋ยวเช็คราคา สองร้อยบาทก็โอเคอยู่นะ แต่เราเลือกเลือกดูก่อน มีอุปกรณ์จักรยานของใหม่เลยนะครับ อานใหม่ๆกระเป๋าใบอาน ยี่ห้อก็โอเคอยู่ ยี่ห้อทั่วไปที่เราซื้อ ยังไม่ได้ใช้ นี่ กระเป๋ากันน้ำ ใส่โทรศัพท์ ผูกใบอาน โอเค นะครับเยอะเลยเดี๋ยว ต้องถามราคาดูอีก อานจักรยาน อ่า ก็เบาดี ไม่ได้หนักมาก แต่ความแข็งแรงก็น่าจะตามราคา เทียบไปสองอันอันนี้หนักกว่า น่าจะราคาหลักร้อยร้อยประมาณร้อยนี่แหละ นี่ส่งสปอร์ตว่า เมื่อกี้ถามกระเป๋าเนี่ยใบละร้อยนะครับยังไม่ได้ ถ้ามีสีอื่น อาจจะโดน อ่า เดี๋ยวดูดูไปก่อน โอเคเดินต่อครับ เมื่อกี้แวะดูอุปกรณ์อยู่ร้านโน้นนาน เออสืบราคาแต่ยังไม่ได้เอานะครับไปดูตัวอื่นก่อน ตอนนี้เวลา ไหนเห็นไหม จะเที่ยงซอยนี้อ่าร้านที่อยากจะแนะนำก็คือร้านนี้ เป็นร้านขายเสื้อ กอง เคยไปได้เสื้อหนังที่นี่หลายตัวแล้วนะครับ อ๋อนี่เห็นไหม กองเสื้อหนัง กองเสื้อหนังไม่ใช่กองเดียวครับมีกองฝั่งโน้นอีกเดี๋ยวเราจะลอง คุยเลือกดูนิดนึง ไม่ทันจะดูนะครับวันนี้ร้านเสื้อหนัง เวลาเราน้อย เอ่อต้องใช้เวลาในการเลือกนิดนึง ค่อยไว้โอกาสหน้าถ้าเราต้องการนะครับร้านนี้มาประจำ โอเค ไปต่อเดินต่อ ของที่เราจะซื้อยังไม่ได้เลย ที่เราต้องการยังไม่ได้เลย ต้องตีไปเลนนี้ ตีไปเลนนี้ เคยมีร้านขายอุปกรณ์อยู่ตรงนี้ ไม่รู้เขาย้ายไปไหนแล้ว ไปไหนเสร็จแล้ว ไปไหนเสร็จแล้วหาไม่เจอครับ เสื้อผ้าโซนนี้ โซนเสื้อผ้า ยังไม่เห็นย้อนมาทางนี้หน่อย นี่นะครับร้านกันร้านที่เคยเห็น ก็น่าจะย้ายไปอยู่จุดอื่น เจอ เอาลงได้ ลีลาฟังลีลาสัก เออลีลาครับ ไม่มี ร้านเคบับ ก็มี นี่แบบนี้เราเคยมาอุดหนุนแล้วนะครับ เอ้ร้านที่เราต้องการหายไปไหนวะ เอ๊ะตอนนี้สรุปว่ายังไม่ได้นะครับ อุปกรณ์ที่เรา อยากจะได้และต้องการนะครับเดี๋ยวย้อนกลับไปที่ร้านหัวมุมโน้นอีกทีนึงเขามีอุปกรณ์พวกนี้อยู่ ไปดูว่าพอจะซื้อได้ไหม